สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาใน Identity ไฟว์ กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับเรามาหนีตายลุงฟิลิปกันบ้างนะครับ หลังจากเล่นลุงฟิลิปไปแล้วนะครับ ก็คือ วันนี้นะครับผมมาจุกนะครับผม ตัวละครที่ผมเล่นก็คือเอมิลนั่นเอง มีเพื่อนร่วมทีมก็คือมีหมอ มีผู้หยั่งรู้แล้วก็นักมายากลนะครับ จริงๆผมก็ยังไม่เคยจุกลุงแกนะครับ ว่าจุกยากมากไหมนะ รีบปั่นฮะตอนนี้เหมือนว่าจะอยู่กับน้องหมอหรือเปล่า ไม่ได้อยู่กับหมอนะครับ อยู่กับใครอะอยู่กับ อยู่กับใครอีไลหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ อยู่กับนักมายากลนะครับ อยู่ที่สามไม้นะ นักมายากลสู้เขา เดี๋ยวตอนเราต้องรีบปั่นนะครับ ให้รีบเสร็จเร็วๆนะ มาดูกันว่าตานี้จะรอดกี่คนนะครับ ว่าลุงแกมันจะโกงขนาดไหนนะฮะ เพื่อนน่าจะจูได้อีกสักพักนะครับ ตรงนี้ไม้เยอะเล่นได้นานนะครับ ลุงแกพับไม้ช้าอยู่แล้วนะ ลุงพับไม้ได้ด้วยเหรอ หมายถึงว่าพังไม้นะครับทุกคน ตอนนี้สามคนเราก็คือปั่นแบบขยันขันแข็งนะครับ ดูว่านักมายากลจะจุกได้นานแค่ไหนนะฮะ ถ้าเขาจุกได้ถึงสามเครื่องนี่คือแบบปรบมือให้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เครื่องเราจะเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ละ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราย้ายเครื่องนะครับ ไปเครื่องป่าดีกว่า เฮ้ย ทำไมตัวผมมันหันตัวเป็นฉากๆวะ เหมือนมันไม่ smooth อะ ผมว่าเซิร์ฟเวอร์หลอนแน่เลยอะโอเค เดี๋ยวเรารีบปั่นดีกว่านะฮะ คุณกิติครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่านักมายากลจะแอ่งแมงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาโดน blink ไปนะฮะ <laughs> เมื่อกี้นี้ โอ้ไม่นะ ตอนนี้เครื่องเหลือสี่เครื่อง เพื่อนมันไม่ปั่นกันเลยไง ผมว่าอีไลนี่ส่องนกเพลินแน่ๆเลยนะครับ ไม่เป็นอันปั่นนะฮะ โอเค ตอนนี้วีรบุรุษมาแล้วทุกคนเตรียมใจไว้เลย ตอนนี้นักมายากลเหมือนว่าจะนั่งอยู่ใกล้ๆเครื่องของอีไลนะครับผม ผมว่าอีไลอาจจะมาช่วยก็ได้นะ ไม่นะ นักมายากลนายแข็งใจไว้สิ ฮึบไว้ฮึบไว้ อีไลเพื่อนนายรอดทีนไว้นะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปแอบแซบ <laughs> โอเคครับ เหมือนว่าเขาจะไล่อีไลอยู่นะครับ เขาน่าจะไม่เห็นเรานะ เฮ้ยอีไลเพื่อน ทำไมไม่วิ่งฉีกกลับมาทางนี้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวเราต้องรีบช่วยละมายากลไปซะ เดี๋ยวเราจะล่อไม้ให้เพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เผื่อฮันจะหลงทางนะครับ อยู่กลางผู้คนและสับสนวุ่นวายอาอายนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ตามผมมาเลยครับตาแก เอาเขาไปไหนแล้ววะ เอานักมายากลโดนน่ะ เขาไม่ได้หลบหรอเขาหลบอยู่ตรงไหนอะไม่นะ แทนที่เขาจะวิ่งฉีกไปไกลๆเมื่อกี้นี้ ผม โอ้ gosh เลยนะ ให้ตายเถอะซาร่า ใครจะไปช่วยเขาอีกทีแหละ ผมหมดไทยไปแล้วอะนายต้องการบริการเกาหลังบลูทูธอย่างนั้นเหรอได้เลย ผมมีบริการเกาหลังบลูทูธที่ครบจบในที่เดียว โดยการเกาบลูทูธนี้จะเพิ่มความผ่อนคลาย แบบสบายตัวเลยล่ะ นายจะมีพลังแบบ Avengers เกี่ยวกันไหมนะอีไรเราต้องร่วมมือกันแล้ว ผมจะไปทางนี้แล้วกัน อีไลน่าจะไปอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห ลุงตามผมมาอีไลน่าจะไปไม่ทันนะครับ อีไลเดินช้า โอ้ย หน้าสั่นเลยละ มันเจ็บนะเฟ้ยไอเด็กเวรฉันจะตามล่าแก ไม่นะครับ อย่าทำผมเลย ผมเป็นคนตัวเล็กๆตลก <laughs> โดนตีเสียตะขอฟรีอีกเมื่อกี้ โหไม่นะตอนนี้เราติดอยู่แปดสิบห้านะครับติดเทียน โอ้โหโดนไฟแล้วมันขึ้นมันขึ้นเพิ่มอ่ะคือตายเลย ฮัลโหล อีไลแกทำให้ฉันดูแย่ อีไล ไม่นะโอเคเดี๋ยวดูมาดูฟิลิปนะครับฟิลิปจะไปไหนฟิลิปจะไปหาน้องหมอนะครับน้องหมอไปซ้ำเครื่องเราที่ปั่นไว้นะฮะ สู้ๆครับน้องหมออีไลก็ปั่นอยู่นะครับเขาไปหาอีไลแล้วอะ อีไลนายจงรอตีนเอาไว้นะแต่ผมเชียร์ลุงฟิลิปนะครับฆ่ามันเลยครับลุงมันทำเกมเสียลุงผมให้กำลังใจนะโอ้เมื่อกี้นี้ผมคิดดังไปเหรอผมล้อรถนะอีไลเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอ้ไม่นะผมจะเลย phase แล้วน้องหมอมาไม่ทันนะ ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายเลยดีกว่านะวัยรุ่น อย่านะน้องหมอ นั่นแหละดีมากโอเคครับผมรอดแล้วอือหือ เอ้ยลุงตีไม่โดนครับลุงติดกล่องนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรีบแล้วอีไลล่อตีนไว้นั่นแหละดีมากเดี๋ยวผมจะแอบหลังต้นไม้ต้นนี้นะครับกระตึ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 บโอเคครับลุงไม่เห็นนะฮะ รอยเท้าน่าจะหายพอดีเอ้ยอีไลมาทำไมคนกำลังตั้งใจแอบไอ้บ้านี่ผมไม่ให้อภัยแกแน่ โอ้ไม่นะฮันตามผมแน่เลยโอเคฮันไม่ฮันไม่น่าจะเห็นผมนะครับเมื่อกี้นี้แทงน้ำอาจจะบังนะฮะ โอ้โชคดีเป็นบ้าเลยละ ตอนนี้น้องหมอกำลังปั่นเครื่องโรงงานอยู่นะครับตอนนี้ได้ไปประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเดี๋ยวต้องรีบไปช่วยเพื่อนนะครับน้องหมออาจจะได้มาช่วยนะฮะจะทันไหมวะ ผมว่าอาจจะไม่ทันนะครับ อุ้ยทำไมหัวใจมันขึ้นแถวนี้อ่ะแปลว่าฮันมันน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ โอ้สวยแล้ว ผมยังเหลือตะขออยู่อันนึงนะครับทุกคนตอนนี้ตอนนี้เพื่อนนั่งอยู่ข้างบ้านเล็กนะครับผมผมต้องช่วยให้ได้เลย วีรบุรุษมาแล้วโอเคเหมือนเขาจะเห็นผมนะน่าจะเห็นรอยเท้านะครับ น้องหมอตั้งใจปั่นนะถ้าผมไปอ่ะสลับอาจจะปั่นไม่ทันนะครับผมก็เลยต้องช่วยเองขออย่างเดียวครับอย่าติดกำแพง ไอ้ยะ mission complete เย้มาถึงพอดีช่วยได้นะครับโอเคตอนนี้เครื่องเตรียมจุดแล้วนะครับโอ้เขาเอาผมนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมนั่ง phase สุดท้ายตายเลยนะครับ อือเพื่อนจุดเลยเหรอ ได้เลยสิเพื่อนโอเคครับอย่าโดนอย่าโดนอีกอย่าโดนอีกนัดนึงถ้าโดนอีกนัดนึงน่าจะติดเผาผลาญจนได้ phase นะครับผมโหลดแบบดิจิตอลครับทุกคนไอ้ลุงไม่เห็นผมสินะ <laughs> ไอ้ลุงว่าวนะครับเมื่อกี้นี้เขาไม่เห็นผมนะ แน่จริงก็ตามผมไม่ทันเซ come on boy โอเคครับตอนนี้นะฮะ เพื่อนน่าจะอยู่ประตูกันแล้วสองคนนะครับผมผมว่าผมได้ไปคุยกับรางมะม่วงแน่ <laughs> โอเคครับอีไลส่งนกมาให้พอดีนะฮะมันไม่ใช้นกตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอเนี่ยหรือมันเพิ่งใช้ผมเนี่ยผมไม่ได้ดูนะครับโอ้ไม่นะ ผมกลายเป็นหุ่นขี้ผึ้งไปแล้ว เดี๋ยวผมจะไปหาที่มันจุกดีๆหน่อยนะครับโอเคตอนนี้นกยังเหลืออยู่นกหมดพอดีเลยเกือบไปละ โอ้ตาลุงไปโซนประตูว่ะ ลุงฟิลิปครับปล่อยผมไปเถอะนะให้ผมมีชีวิตรอดลืมตาอ้าปากบ้าง ผมว่าต้องไปหาหลุมแล้วแหละ น่าจะไปประตูไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนน่าจะอออยู่ที่ประตูแล้ว ไม่นะไอ้ลุงเห็นผมช่วยด้วย <laughs> ผมมาไกลเกินกว่าจะกลับไปแล้วนะครับ ตะขอก็ไม่มีแล้วด้วย หลุมอยู่ตรงนี้ เพื่อนนายจงออกไปซะ ถ้าเพื่อนออกได้เราน่าจะลงได้นะครับ ขอแค่อย่าแข็ง อย่าแข็ง โอ้โห โดนโดนโดนเกือบนะครับ เกือบเกือบเกือบ เย้ ชนะ โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาต่อกันอีกแมตช์กันดีกว่านะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มาเจอ hunter ที่เป็นตาลุงเทียนอีกแล้วนะครับ คือในแมตช์ธรรมดานี้เจอตาลุงเทียนนะครับ เกือบแทบทุกตาเลยนะฮะเหมือนเขาจะมาหัดเล่นกัน เอ้ย หัวใจขึ้น ผมไปจากเครื่องแป๊บหนึ่ง เขาไม่ได้มาตามผมนะครับ น่าจะไปทางอื่นแล้วนะครับ เหมือนตามเพื่อนนะฮะ สู้เขาบาร์เทนเดอร์ skin นายสวยนะเนี่ย เพื่อนน่าจะจุกได้สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็สามารถดื่มเครื่องดื่มชูกำลังได้นะครับ เธอจะมีพลังมหาศาลเมื่อได้ดื่มมัน <laughs> ฮันตีไม่โดนอ่ะ เพื่อนผมเป็นกำลังใจให้นะ วิ่งไป วิ่งไปแบบนั้นแหละ วิ่งไปดิเอ โอเคครับ ตอนนี้เขาตามอยู่นะครับ เพื่อนก็ดื่มเหล้าเต็มไปแล้วนะฮะ โอ้เพื่อนจุกนานอ่ะ เราปั่นจนเสร็จแล้วอ่ะ ตานี้มีแววชนะนะเนี่ย <laughs> โอเค เราจะชนะบ่อยๆไม่ได้นะเนี่ย แปลว่าลุงมันก็ไม่ได้โกงมากนะครับ เพราะว่าลุงมันตามช้าช่วงแรกด้วยนะครับผม โอ้เพื่อนแองแมงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววีรบุรุษคนนี้จะเป็นคนช่วยอีกครั้งหนึ่ง <laughs> รับรองไม่มีพลาด พยายามอย่าให้แกอัพถึงขั้นสองนะครับ หมายถึง skill ของแกนะ ถ้าอัพถึงขั้นสองแล้วมันจะค่อนข้างอันตรายนะครับ ช่วยยากนะฮะ มาแล้วมาแล้ว อยู่ตรงนี้สินะ ลุงอย่าเอาปิ๊บปิ๊บมานะฮะผม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอาติด <laughs> ไม่นะ พลาดได้ไงกัน เดี๋ยวผมต้องรีบช่วยนะครับ ให้ตายเถอะ ผมบล็อกเพื่อนไม่ได้เมื่อกี้นี้ ผมต้องรีบช่วยนะครับ มันมีปิ๊ปเปอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพลาดนะ เดี๋ยวซวย เอาทุกคน คนเฝ้าสุสานมันไปแจกแผลฮันเนี่ย ฮันปลดล็อก skill เลยครับเนี่ย แล้วใครจะไปช่วยได้ หน้าที่ช่วยไม้สองก็คือเขาอยู่แล้วนะครับ ก็ตามเวรตามกรรมเลยกันนะครับ เออ เสียเวลาฮีเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ต้องใช้บริการเกาหลังบลูทูธอีกแล้ว <laughs> เสียเวลาเพื่อน แทนที่จะได้ปั่นมันๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปปั่นเครื่องของบาร์เทนเดอร์นะครับ น่าจะเขาเขาน่าจะอยู่เครื่องนี้นะ เอ้ย ไม่นะ มีรากไม้ศักดิ์สิทธิ์วางอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับสองอัน เราต้องถอนแล้วเนี่ย เสียเวลาอีกแล้ว โอเค เขาหมดอายุไขพอดีเลยนะครับ เราจะมาปั่นต่อดีกว่า อีกอันนึงเดี๋ยวก็น่าจะหมดตามแหละ คิดว่า อ่ะ เรามาให้กำลังใจเพื่อนบ้างดีกว่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้เขาได้ขุดหลุมฝังกลบตัวเองไปที่เรียบร้อยกำลังมุดไปหาแบบชาญฉลาด แบบนี้เขาจะช่วยเพื่อนได้ไหม มาดูกัน นี่ไง ไปคุยกับรากมะม่วงซะแล้ว เฮ้ยตายเถอะซาร่า ผมให้กำลังใจคนปั่นนะครับ ก็คือน้องตัวเล็กของเรานะครับ Explorer นะครับกำลังปั่นแบบขยันขันแข็งนะเขาต้องมาซ้ำเครื่องผมด้วยนะครับ ซึ่งนั่นสองเครื่องนะครับ โอ้โห โคตรจะเยอะ เราผมจะช่วยเพื่อนได้ไหม มันอัพ skill ปลดล็อกไฟไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมเหลือตะขออยู่กี่อันวะ น่าจะสองอันนะครับ เพราะว่าผมใช้พลาดไปอันหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามอย่าโดนไฟนะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บเลือดไว้ช่วยอีกแผลหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นมันแย่มากๆ ให้ตายเถอะ Explorer ปั่นเครื่องเขาเสร็จไปแล้วนะครับ เขากำลังจะมาปั่นเครื่องผมนะฮะ สู้เขาสู้เขาเจ้าตัวเล็ก <laughs> ผมพยายามจะยื้อเฟสให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันนะครับ เฮ้ยเหนื่อยนะเนี่ยตอนนี้ โอเคครับ เราจะมาสัมภาษณ์ลุงฟิลิปกันนะครับ ลุงฟิลิปใช้ยาสีฟันอะไรครับ ใกล้ชิดไงหนู อ๋อโอเคครับ ตอนนี้เขากำลังแบบเนื้อแนบเนื้อกันอยู่นะ <laughs> ผมจะช่วยโอเค ตอนนี้ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเลือดเพื่อน จะไปหวันแล้ว เฮ้ยลุงไม่เปิดไฟนะครับ ถ้าลุงไม่เปิดไฟผมจะเก็บตะขอไว้นะ โอเค นี่นายไปซะ อ๋อเพื่อนยังเหลือขุดหลุมฝังตัวเองอยู่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ เฮ้ยดีหน่อยดีหน่อย Explorer จะได้แบบปั่นยาวๆได้หน่อยนะครับ ตานี้มีโอกาสแพ้สูงมากเลยนะครับ ถ้าเขาตายเร็วนะเพื่อน Hunter วางรากไม้มรณะอีกแล้วทุกคน ผมจะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วนะครับ เขาเห็นอะ โอเคผมไปดีกว่านะครับ คือจะบล็อกไม้เพื่อนก็ไม่ได้อะ เดี๋ยวผมไปรอหน้าประตูนะครับ จะได้เปิดช่วยเพื่อนนะฮะ ถ้าเพื่อนจุดทันนะครับผม เอ้า ตายไปเลยอะ ผมเพิ่งจะแวบมาดูเพื่อนเองนะ <laughs> เพื่อนอาจจะจุงให้ได้นะ ให้เปิดเพื่อนเปิดประตูเสร็จก่อนนะค่อยตายนะครับ <laughs> ตายไหมเนี่ย ตายครับ โอ้โห เขาเปลี่ยน skill ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า cooldown จะเสร็จหรือยังนะ ถ้าเพื่อนตายแบบนี้เขาอาจจะ warp มานะ เดี๋ยวผมไป แอบดีกว่านะฮะ ให้หูมันขึ้นนะฮะ อาจจะแวบไปเปิดประตูฝั่งคริสต์มาสได้ โอ้ หัวใจมันเต้นตึกตักอะครับผม ลุงผ่านแวบๆมาแล้ว นั่นไง ตาแดงมาแล้ว ตาแดงเถือกเลย Explorer หลบดีๆนะ ผู้ล่ากำลังเปลี่ยนเป้าหมายนะครับผม ขออย่างให้เขาเห็น Explorer Explorer นี่หลบง่ายกว่าผมเยอะเลยนะ <laughs> ผมน่าจะเป็นห่วงตัวเองนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ลุงกำลังเดินด้อมๆมองๆอยู่แถวนี้นะฮะ ตอนนี้แบบฮันหยุดนิ่งกำลังตั้งสมาธินะครับ เอ๊ะไอเซอร์พวกนี้มันหายไปไหนวะ ทำไมไม่เห็น หูขึ้นแบบหนาหูเลย หูขึ้นแบบหนาหูมันเป็นยังไงวะ <laughs> โอเคครับ ลุงแกไปแล้วนะครับ เหมือนจะไปเช็คประตูคริสต์มาสนะครับ แต่ว่า teleport แกก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ ซึ่งมันเสี่ยงมากที่ผมจะไปประตูนะฮะ เลยคิดว่าเดี๋ยวล่อหูให้เพื่อนนะครับ อยู่แถวนี้นะ ให้คิดว่ามีคนอยู่ประตูคริสต์มาสนะครับผม ลุงแกไปไหนแล้ว ลุงแกเดินกลับมาแล้วนะฮะ แต่ว่าหูยังขึ้นอยู่นะครับ <laughs> ลุงแกน่าจะวนๆแถวนี้ไปก่อนนะ เอ๊ะไอเด็กเวรพวกนี้มันหายไปไหนกันหมดนะ หาตัวไม่เจอเลยนะเนี่ย พวกนี้มันมีพิรุธจังเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะกลับไปแล้วครับ เพื่อนเปิดประตูเสร็จแล้ว ไม่นะอีกาเวน ช่วยด้วย ผมจะรอดไหม ลุงมาแล้ว โอ้ ไม่นะ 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 หยุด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  ตอนนี้ผมเหลือตะขออยู่หนึ่งเส้นนะครับ ฉันเลือกนายนะ ไม่นะ ไอ stuck with สิ่งกีดขวางนะครับ ให้ตายเถอะ โอเค เดี๋ยวผมจะพยายามให้ติดไฟมากที่สุดนะครับ ลุง เก้าสิบ โอเคร้อยพอดีเลย sprint นั่นแหละครับ มันเป็นแผนที่ผมได้วางเอาไว้ยังไงล่ะตาลุง เมื่อกี้นี้สมองผมคิดมาทันทีเลยว่าต้องโดนไฟเยอะๆอ่ะมันจะได้สปินไงเอ้ยไอเด็กแว้นกระทำฉันดูแย่โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญคือฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมส่วนพวกนี้น่าจะเป็นคลิปเกมอื่นนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ